เอาเรื่องเมื่อเช้าแล้วกัน เรื่องเมื่อเช้ามีอยู่ว่า ผมพยายามติดต่อมาตลอดตั้งแต่วัน เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเสาร์อาทิตย์ผมมีถ่ายงาน แล้วมีช่วงเวลาที่ถ่ายงานมันไม่ได้ถ่ายทั้งวันหรอก พยายามติดต่อไปว่าคุณมิ้วกี้เขาไม่อยู่แหละเขาอาจจะมีเป็นมีความสุขอยู่ที่ต่างประเทศเป็นเรื่องของเขาแต่เรื่องของผมความสุขของผมอยู่กับลูก วันเสาร์วันอาทิตย์มันเหมือนเป็นวันที่แบบเฮ้ย นึกออกไหมบางบางบ้านที่แบบเขาแยกกันพ่อกับแม่แยกกันน่ะหลายๆคนก็เป็นแบบนี้แต่คุณก็แบ่งกันไปเสาร์อาทิตย์อาจจะเป็นวันของพ่อพ่อมีเวลา สอง สาม สี่ ชั่วโมงอะไรก็ตามขอไปเจอลูกหน่อยได้ไหมติดต่อไม่ได้ติดต่อใครอะไรไม่ได้เลย จนผมต้องพิมพ์ไปหาคุณมิ้วกี้ว่า ช่วยหน่อยช่วยติดต่อลูกให้ได้หน่อยเพราะว่าติดต่อไม่ได้เลยโทรไปคุณแม่ไม่รับสายคุณไลน์ไปคุณแม่ไม่ตอบส่งเสียงเหมือนเดิมอ่ะกาเนสเป็นไงบ้าง how are you doing นู่นนี่นี่ไม่ตอบไม่มีการตอบใดๆเกิดขึ้น ทีนี้ ทำยังไงผมก็เลยต้องขอความช่วยเหลือว่าน้องอ่าช่วยบอกทีเถอะว่าแบบพี่อยากขอคุยกับลูกบ้างนะครับแล้วก็เพื่อที่จะคุยกันด้วยว่าวันจันทร์คือวันนี้ผมจะได้ไปส่งลูกตอนเช้าใช่ไหม จนในที่สุด ก็ได้คุยกับคุณแม่ใช้เวลาประมาณ ไม่น่าเกินสามนาทีนะครับในการพูดคุยกันจริงๆก็คุยกับกาเลสเป็นหลักแหละว่าเออกาเลสพรุ่งนี้ผม อ่าอ่าพรุ่งนี้พ่อพรุ่งนี้ daddy ไปรับนะ I go pick you up and and I send to you to I, I send you to school ก็คือคุยกันเนี่ยก็ยังก็ยังก็ยังคุยกันเป็นปกติโอเครับรู้กันเมื่อวานตอนเย็น ทีนี้เมื่อเช้าผมไปถึงหน้าบ้านตรงเวลาเป๊ะเจ็ดโมงตรงเป๊ะนะฮะเพื่อที่จะไป standby รับลูกโดยปกติแล้วเจ็ดโมงไม่เกินเจ็ดโมงสิบนาทีเราต้องออกบ้านกัน ผมก็ยืนอยู่หน้าบ้านโอเครถมาจอดหน้าบ้านมีเสียงอยู่แล้วแหละรถตึ๊บๆมาจอดหน้าบ้านปึ้ง โอเคพอรถจอดหน้าบ้านเสร็จโอเคปกติก็คือเขาก็จะรู้แล้วแหละว่า daddy มาทีนี้เอ๊ะทำไมเงียบจังเราก็เลยกดกริ่งหนึ่งครั้งนะครับหนึ่งครั้งเน้นย้ำว่ากดกริ่งหนึ่งครั้งนะฮะ เงียบ ผ่านไป สองนาที โทรเข้าไปอีกทีหนึ่งว่าเออ แม่ครับเป็นไงบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวน้องสาย ไม่มีสายรับเราก็เดินไปหน้าบ้านเอ๊ะทำไมเงียบปิดทุกอย่างปิดหมดเลยปิดเงียบกดกริ่งอีกหนึ่งครั้ง ยังคงเงียบก็โทรอีกครั้งหนึ่งว่าเออเป็นยังไงบ้าง ผ่านไปจน เจ็ดโมงแปดนาทีเนี่ยทุกอย่างคือเอาเอาจริงๆอย่างที่บอกอะว่าหลายคนแบบอยากจะดูคลิปที่ผมอัดไปแต่ผมบอกตรงนี้นะผมบอกตรงนี้กับทุกคนนะว่าอาจจะทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับว่า อยากจะมาดูคลิปอยากจะให้ผมเปิดคลิปให้ดู บอกตรงนี้ได้เลยนะครับว่าคุณผิดหวังแน่เพราะว่า ผมว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องที่ น่าดูแล้วก็เป็นเรื่องที่ จะเปิดให้สื่อสาธารณะได้ดูแล้วก็ได้เอาไปอะไรกันต่อนะครับ แต่ไอ้ตรงตรงเนี้ยมันเลยมีทำให้เห็นว่ามีเวลากี่โมงกี่โมง เจ็ดโมงแปดนาทียังไม่มีใครออกมาผมก็เลยกดกริ่งอีกหนึ่งครั้ง เนี่ย จนในที่สุดใกล้จะเจ็ดโมงสิบนาทีถ้าเจ็ดโมงสิบนาทีไม่ได้ออกเราส่วนใหญ่จะรู้กันว่าเดี๋ยวกาเนสจะมีโอกาสไปสาย เจ็ดโมงสิบนาทีผมก็ตะโกนว่ากาเนสกาเนส it's time to go it's time to go ก็ก็อยู่หน้าบ้านนี่แหละ ผมว่าจริงๆ แถวถ้าสมมุติว่าข้างบ้านเนี่ยไม่ได้ออกไปส่งลูกก็น่าจะอาจจะได้ยินนะผมก็เรียกกาเนสกาเนส it's time to go ไปเร็วครับไปเร็วครับ daddy รอนานแล้วอ่ะโอเค เพราะฉะนั้น นี่คือสิ่งที่ สุดท้ายที่ผมกดกริ่งและการโทรหาคุณแม่เป็นครั้งสุดท้าย นะครับไม่มีใครตอบไม่มีใครรับจนในที่สุดก็มีเด็กน้อยผมยาวๆใส่ชุดนอนเดินออกมา แล้วก็ แล้วก็อยู่ข้างในรั้วอันนี้นึกภาพนะเพื่อนๆนึกภาพตามนะฮะอยู่ข้างในรั้ว ผมยืนอยู่นอกรั้ว แล้วกาเนสบอกว่า daddy กาเนสไม่สบายวันนี้กาเนสไม่สบายกาเนสไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะว่ากาเนสไม่สบาย เราด้วยความเป็นพ่อเราอ้าวกาเนสเป็นอะไรเพราะว่าเมื่อวานตอนเย็นเนี่ย เย็นหรือว่าหัวค่ำไม่แน่ใจนะน่าจะประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งหกโมงประมาณหกโมง ยังคุยกันอยู่ว่า daddy จะไปส่งนะทุกอย่างก็คือยังเป็นปกติอยู่อ้าวแล้วตอนเช้าลูกไม่สบาย ถามกาเนสว่ากาเนสเป็นอะไรลูกหรือกาเนสไม่สบายปวดหัวปวดท้องหรือลูกเป็นอะไรลูกบอก daddy นะ สิ่งที่กาเนสตอบกลับมาก็คือว่า กาเนสก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ากาเนสไม่สบายเป็นอะไรไม่รู้ คือ อันนี้อันนี้ feel feel ผมนะในณ moment นั้นนะซึ่งผมไม่รู้ว่าโอเคเขาอาจจะไม่สบายจริงเขาอาจจะเป็นอะไรซึ่งถ้าเขาไม่สบายจริงเราต้องยิ่งเป็นห่วงถูกป่ะ ทีเนี้ยพอเขาบอกเขาไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรปวดหัวหรือปวดท้องแล้วหน้าเขาเริ่มแบบไม่ค่อยดีสิ่งหนึ่งที่ถ้าคุณเป็นพ่อเหมือนผมอ่ะ การที่รั้วเนี่ยมันอยู่กั้นแค่เนี้ย แล้วบ้าน มันก็คือบ้านที่ผมเคยอยู่ถ้าจะพูดกันจริงๆมันก็คือยังเป็นบ้านของผมอยู่ที่ให้ลูกอยู่ตอนเนี้ย คุณจะ ข้ามไปหาเขาไหม เขามายืนอยู่เท้าเปล่าใส่ชุดนอนแล้วแบบกาเนสไม่สบายกาเนสไม่สบาย คิดง่ายๆนะ เอาตอนที่ผมอยู่บ้านปกติแล้วกันผมลืมกุญแจบ้านอ่ะ ผมก็ปีนประจำ คือเราเราเล่นกีฬาไอการกระโดดปีนข้ามรั้วเนี่ยมันเป็นเรื่องแบบ ง่ายมาก ถ้าลืมกุญแจอยู่ในบ้านก็แค่กระโดดปีนรั้วเข้าไปทุกคนในบ้านเป็นเรื่องปกติมากที่ผมปีนรั้ว เป็นเรื่องปกติสุดๆปีนรั้วเข้าไปแล้วข้างในก็คือกดรหัสปึ้ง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 แต่ณตอนนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเพราะว่าหนึ่งมีกุญแจแต่เข้าไม่ได้เพราะว่ากุญแจบ้านทั้งหลังโดนเปลี่ยนออกหมดนะครับอันนี้คืออย่างแรกแต่ช่างมันเถอะไม่เกี่ยวหรอกเพราะผมไม่ได้จะเข้าไปหรืออะไรอยู่แล้วเพราะว่าเราก็ ถือว่าให้เกียรติกันแล้วกัน แต่สิ่งหนึ่งคือแบบลูกยืนร้องไห้อยู่ตรงหน้าแล้วคุณเป็นพ่อหัวอกคุณเป็นพ่อหัวใจคุณอยู่ตรงนั้นคุณคุณไม่อยาก ไปกอดเขาเหรอ คุณไม่อยากไปโอ๋เขาเหรอ แค่เนี้ย คิดว่าคิดว่าใครเป็นพ่อเป็นแม่น่าจะเข้าใจเหมือนผมนะมันไม่น่าจะแยกมันไม่น่าจะยากเลยเหตุผลในการปีนรั้วมันเป็นเรื่องปกติแบบปกติมากจริงๆอ่ะผมก็เลยไม่รู้ว่าเดี๋ยวนะ ทำไมต้องมีปัญหากับการปีนรั้วของผมแล้วผมปีนรั้วไปกอดลูก ผมไม่ได้ปีนรั้วไปว่าลูกว่าลูกทำไมไม่ไปโรงเรียน มันก็ไม่ใช่ป่ะ ผมก็แบบลูกเป็นอะไรนะที่พาไปหาหมอไหม เนี่ยคือสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็ตกก็ตกใจตัวเองเหมือนกันนะเฮ้ย อย่างนั้นเลยเหรอ โอเคอ่ะพูดถึงประเด็นต่อไปเลยแล้วกันว่าทำไมผมต้องอัดคลิปซึ่งคลิปนี้จะไม่มีใครได้เห็นหรอก แต่ถ้าวันหนึ่งอ่ะอาจจะมีประโยชน์เกิดขึ้นบ้าง กับกับสิ่งที่ผมได้อัดไว้เราก็ไม่รู้หรอกว่าอนาคตจะเป็นยังไงนึกออกไหมแต่ก็ต้องบอกว่าขอโทษที่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับผมไม่สามารถเปิดคลิปเนี้ยที่อยู่ในมือถือผมให้ทุกคนดูได้หรอกเพราะว่า อย่างน้อยก็กลับมาเรื่องเดิม save ครอบครัวผมต้อง save ครอบครัว ผมจะไม่มีการทำร้ายไม่ว่าจะเป็นด้วยกายวาจาหรืออะไรก็ตามเอาสิ่งเครียดๆเอาสิ่งที่เด็กไม่ควรจะต้องมาอยู่ในสถานะตรงนั้นน่ะอย่าทำเลยครับจริงๆไม่ดีเลยเอาเอาเด็กมาเป็นเครื่องมือกับผมพอแล้วแต่อย่าเอาเด็กมานั่งอยู่ตรงในสถานะที่เขาจะแบบเห็นแล้วโกรธไหม <laughs> มีความโกรธนะมีความโกรธว่าเอาลูกผมมาทำแบบนี้เลยเหรอแต่ก็หายใจลึกๆอะว่าแบบโหที่ผ่านมาทำอะไรบ้างล่ะที่ไม่ได้ไม่ได้เห็นกันได้เห็นกันยังทำแบบนี้ก็แบบเออกลัวว่าแบบเดี๋ยวคลิปจะหลุดไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวคลิปนี้ไม่มีหลุดไปไหนแน่นอนเพราะว่าผมไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายใครแล้วก็กลับมาเรื่องเดิม save ครอบครัวไม่ว่าวันนี้ครอบครัวเราจะอยู่ในสถานะไหนผมก็ยังถือว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวยังเป็นพ่อของกาเนสอยู่เพราะฉะนั้นผมไม่มีทางทำร้ายอะไรใครๆใดๆผมในฐานะพ่อความสุขของผมคือลูกผมคนนี้ ขอเถอะ ขอความสุขของผมจุดลงเอยที่ดีที่จะสามารถทำให้ทุกคน happy ได้นะครับหวังว่านะหวังว่ายกมือไหว้อะไรก็ได้หวังว่ามันจะเป็นได้ไม่ว่าจะเป็นสถานะไหนไม่ว่าจะเป็น พ่อแม่หรือว่าจะเป็นคุณยายหรือว่าจะเป็นคุณปู่คุณย่าหรืออะไรก็ตามคือแบบ อยากให้ทุกอย่าง happy ที่สุดนะครับซึ่งผมก็ย้ำอีกทีนึงนะความ happy ของผมคืออย่างเดียวคือลูกหวังว่าวันนี้จะเคลียร์หลายๆประเด็นนะครับแล้วก็หวังว่าถ้าทุกๆคนที่สงสัยหรือแม้แต่คนที่อาจจะคอมเมนต์มาก่อนหน้านี้ว่าแบบโอ้โหพี่เนี่ยเป็นขนาดนั้นเลยเหรอหวังว่าจะเข้าใจผมมากขึ้นนะครับแค่นี้เองที่ต้องการ